บทคาถาฟังแล้วรวย เสริมสุข เสริมพลังชีวิต Namo buddhāya. ขอข้าพเจ้าตั้งใจเปิดใจรับพลังแห่งความสุข พลังแห่งความร่ำรวย และความโชคดีจากจักรวาลในเวลานี้ ขอแสงทองแห่งบุญส่องลงมาเติมเต็มหัวใจ ให้ทุกความทุกข์คลาย ทุกความหนักเบา แปลเป็นความสบาย เบิกบาน สิริมงคล โอมนะ มหาโชคะ มหารวยะ สุขะสวังงะ ขอพลังแห่งความสำเร็จไหลเข้าสู่ชีวิตอย่างต่อเนื่อง ให้เงินทองหมุนเวียนคล่องตัว ให้โอกาสใหม่ๆ ดีๆ เข้ามาไม่หยุดยั้ง ขอให้สิ่งดีๆ ดึงดูดมาหาข้าพเจ้า ไม่ว่าจะเป็นงาน เงินทอง ผู้คนที่นำโชคมา หรือเส้นทางที่ทำให้ข้าพเจ้าก้าวหน้า ทุกสิ่งล้วนไหลเข้ามาด้วยความเมตตา Jayanto sukhaṃ lābhaṃ vaḍḍhanaṃ. ขอให้หัวใจของข้าพเจ้าเต็มไปด้วยความสงบ ความมั่นคง ให้จิตเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ให้คำพูดและความคิดกลายเป็นพลังแห่งความสำเร็จ จากวันนี้เป็นต้นไป ขอให้ชีวิตเจริญขึ้นเรื่อยๆ สุขภาพดี ใจดี การเงินดี ให้รวยขึ้นอย่างงดงาม รวยด้วยบุญ รวยด้วยโอกาส รวยด้วยความสบายใจ ด้วยศรัทธาและความตั้งมั่น ขอให้พรนี้สำเร็จจริง ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ บัดนี้ สาธุ สาธุ สาธุ